อยู่ในปูนนี่หว่า
โคตรเหี้ยเลย
เยอะเยอะเยอะ
โคตรเหี้ยเลย
Nice.
จะแค่ไหนกันเชียววะ
เฮ้ยจริงนะกู
ดูบอดี้ดอนไอ
ดูอย่างนี้ กูดูอย่างนี้กูดูเป็นเมะเลยนะเว้ยไม่ได้หมายถึงว่าแบบ
เออเออเออกูเข้าใจกู
ไอ้นี่ทุกตอนนะแบบ
เข้าใจ
คือแบบกูดูเป็นเมะเลยอะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่บางอันอยากติดตามไงเฮีย
บางอันเออ มันไม่ได้มีอะไรเยอะใช่ไหมแต่กูบางทีในเรื่องมันก็โอเคแหละกูก็ดู
ใช่เออนั่นแหละกูไปดูมามันมีตอนในอนิเมะกูโก้ย
กูชอบดูแบบ story มาก
แสดงว่ากูเป็นเด็กเฮี้ยคนเดียวที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วพอ
กูดูแบบเสพเนื้อเรื่องอย่างเดียว
โอ้
ไม่รู้อ่ะกูแบบว่า
หมิงมึงสมควรดูเสพเนื้อเรื่องอะถูกแล้ว
โอ้ย
อย่าดูเสพแบบอย่างอื่นเลย
โอ้พอ
โอ้ มึงเอา
โอ้พอโคตรเด็กน้อยเลยสำหรับกูนี่ไอ้เหี้ย
เออโอ้พอโคตรเด็กน้อยเลยหนอ ลบลบลบโอ้พอใครก็ดูกัน
ก็อยู่ชั้นบนไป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 
โอ้พอกูดู แล้วกูรู้สึกแบบเออ
มีมิ้วด้วยเฮียมิ้วมันวางแล้วดอกพวกมึงไปช้าเกิน
เขียนว่าเหยียดไหนเขียนว่าอันเทนมันไม่มีอะไรให้เทนไงไม่สัตว์
จริงจริงโอฟอร์ไม่มีอะไรให้เซ็น ดูจนเอื่อมแล้ว
กูเชื่อจ้ะ
กูดูไปไม่เยอะโอเวอร์ฟอร์แต่กูดูแล้วกูก็ งานภาพไอ้เหี้ยมันก็เฉย
ดอกกูกลัว
งานภาพ งั้นสมัย
กูกลัว
โอ้
ก่อน
มันนั่นอ่ะมันนั่นกูอ่ะมันวิ่งไล่โดนกูแต่มันไม่ยิงอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
พอว่าภาพสวย กูว่ามันไม่แปลก ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกว่าตัวนี้มา
มึงวิ่งระวังโดนกระโดดกัดคอนะ
เฮ้ยอะไรนี่
มึงขึ้นไปทำเหี้ยอะไรพวก มึงขึ้นไปทำเหี้ยอะไร
<laughs> ฟุกเอามีมเหรอฟุก
อ๋อไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ฟุกนักมีมรู้เปล่า
Hello, motherfucker.
โอ้มันยิงโดนกูมันยิงโดนก
บันไดอยู่ไหนวะ
ู
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนี้
โอ้แม่งแคบแค้นไอ้สัส
โอ้มันอยู่แบบ เดี๋ยวมันอยู่จูบกูเลยอ่ะกูทำไม่ทันอ่ะ
อยู่ในห้องนี้สองตัวไอ้เหี้ย โอเคกูล้มไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูจะไม่มีมแล้ว
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ไอ้นายหี
ไอ้อ๋อไอ้เพื่อนเพื่อน
ทางขวาทางขวาทางขวา
เราทำอะไรกับไว้ด้วย
เดินหาเมฆต่อ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไอแพด
มาหนึ่งที่เธอ
มึงจะอยู่ตรงนี้นานเข้าไปสิ
โอ้
เนี่ยขวาสุดเจอเลยดิ
โอ้โห
เลิก
เอ้ยลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์มันแรง
ลงว่าเจริญ
ลิขสิทธิ์
ไอ้เหี้ย
กูไม่ค่อยดูภาพเคลื่อนไหวเท่าไหร่วะ
อ่านแต่โดจินเหรอ
ดูจบยิงนะ
นานๆนานๆเลย
ปุ๊ กจะเคลื่อนไหวด้วยตัวเอง
เย็ดเย็ดเย็ด เหี้ยอะไรเนี่ย
ปกติปกติไหม
เฮ้ยถอดขำเหี้ยใครสอด
เคลื่อนไหวด้วยตัวเองไหมอะ
<laughs>
ไอ้มึงขำพี่ปุ๊กกูเหรอมึงขำพี่ปุ๊กกูเหรอ
ใหญ่แค่โลน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ว่าใหญ่จะบ้าเลย
เดี๋ยวพี่ปุ๊กไปขยับให้ถึงบ้านแล้วมึงเออ
นี่เอิร์ธมาอะไรไอ้เหี้ย
ไหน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 กูหาย
ไอเอิร์ธมาวะบอกเพื่อน
เอาเล่นเบา
โอ้ยล่าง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 
อุ้ยโดนวิ่งเต็มเลยโดนวิ่งเต็มเลยโดน
นั่ง
โอ้ไอ้เหี้ยไม่แบนมิ้ว
วิ่งเต็ม
อะไร
เนี่ย
แล้ว
เล่นเว็บ เล่นเว็บ H-Anime ไอเอิร์ธ
โอ้ยพักก่อนเกลียดทำงานใช่ไหม
อ้าว
ระเบิดเล่นฟอสไม่ได้
อ๋อ
ตังมาเจาะห้อง
ระเบิดขยะ
โอ้โหแม่งแคบ
นี้ได้บ่ ตังมาเปิด
กูกำลังลงไป
ปืนอย่างไกลดิ
ไว้ค่อยทำตอน คืนแล้วกัน
ข้างในเยอะข้างในเยอะไม่ต้องไป
กูหาทางลงอยู่
ปืนมันอย่างนิ่งเลย
เจาะรูไม่ได้เลยนี่
ห้องนี้มันก็ล็อกมันมีแคสโซ่ น่ะเจาะเลย
ไม่มีใครพาที่เจาะมาเออที่เจาะเล็กอะที่ไม่ใช่ที่เจาะเลนฟอร์สอะนั่นไหนนัดพามาเหรอ
ไม่มีอะดิ
โอ้ กระดอ
หลังมาเหรอ
ไม่ข้างหน้าเลย
ไม่ไม่ไม่ข้างหน้า
ไม่เห็น มันไม่เข้าหัววะ
What's up, fuckers?
เออสโมกี้ไบต์
โดนแบนชิบหายหมด
เก็บตังค์อยู่เพื่อนไม่ต้องห่วง
เก็บตังค์เลยอะ
เก็บตังค์ซื้อไอ้นี่ กะหรี่ ตัว20,000อ่ะ
ตายโหง
หลังหลัง
หลังไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
ไอ้พวกเหี้ย ไอ้พวกเหี้ยดูหนังโป๊
มึงอะไรไอ้เหี้ย
ไม่ได้หนังโป๊ นี่พี90เห รอ
Reinforce the wall
ขอดูไข่ครับพี่เต๋าอ่ะ ครับพี่เต๋าซามา
อุ้ย ห่วยเอ้ย เหยียดแหมแม่งคานไปสัตว์ เน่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 
เอ็ดแม่ไอคิวเจ็บไอคิวเจ็บ
นี่ระเบิดอยู่กูระเบิดอยู่กู
เครื่อง defuse อยู่กับมึงเหรอพวก
เนี่ย
ต้องดูล่า
ขวาฟิวขวาเจอ
เจอ
What the fuck?
ละ
ปิงอ่ะตอนแรกอ่ะกูเห็นมันแล้วอ่ะเซ็งเลยอ่ะ
อ๋อรูตรงนั้นที่กูตายใช่ไหมพวก
เหี้ยกันนะโคตรอนาถเลยแต่แม่งกูแบบกู
มีฟิวมีฟิวมีฟิวระวังจ้องกระจก แล้วทำไมต้องมาอยู่กับกูเต็มเลยนี่
Bye, have a great time.
โอ้ยมีคนโดนยิงอ่ะ
ดอดยังไม่ข้ามไอ้เหี้ย
ตามมึงไปเล่นมุมเตียงนู่น
และข้างหลังอ้อ หน้าต่างอันอันตรายเฮีย
อุ้ย มันรู้ได้ไงวะกูอยู่ตรงนี้
สุ่มไง
โคตรเยอะเลย
สุ่มเหี้ยหันมายิงเลยสัตว์
เสียงก็แก๊กเปล่า
หันรอเลยเหี้ย
ไม่ก็มีโดรนแบบแอบอยู่ไกลๆแล้วก็ติ๊กสีเหลืองๆอะ How many more round เกมสุดท้ายแล้วเนี่ย one more ไม่ใช่ไอสัตว์อีก2เกม เกมเดียวเกมนี้เกมเดียว
คิริโตะเด็กเวรทำเหี้ยอยู่
เฮ้ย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 
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
21
21อะไร โพลิเซียนี่บราซิลเหรอ
เยอรมัน
ว้าว
ใครมีลูกซองจ่อนี่เนี่ย ตังมีลูกซองเหรอ
ไม่มีมีแต่ระเบิดถอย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 กูมีระเบิด
ไททันเลนบอส
เอาแล้วใส่แล้วใส่แล้ว
ไอการปิดตรงนี้ไหม
ไม่ต้องหรอกว่า
แต่ว่ามันมาทางนี้นะ
มีไรมาละ
นั่นนะไอการระวังหน้ามึงเลย พี่ตังได้มุมแล้ว
โชคดี
เฮ้ยตรงนี้ มันเคาะมันจะเจาะ
มันเจาะไอ้ไปนะ เจาะเอ๋ยเจาะอย่างนี้มันเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันอยู่บนบันได เดี๋ยวต้องหนีวะ
หนีทุกห้า
แป๊บนึงนะตั้งใจเล่นอยู่ โหแม่ง
มีคนโดนระเบิดกู
ระวัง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 มาอยู่บนบันไดมันอยู่บนบันไดสองตัวเลย
สวยตัง พี่ตังสวยนะ
ถ้าจะอยู่ที่ตัง
โอ้โหพี่น้อง เป็นไงเป็นไงแหม พี่เขาของจริง นี่เป็นไงที่หนึ่งด้วย
ไหน ไหนไหน
โคตรยากว่ะไอ้เหี้ย
พี่ครับขัน number one
number one ไอ้ที่
<laughs>